สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องน้านุ่นหวานเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ในสวนขาเหลืองของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ <laughs> หลังจากฝนตกนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ช่วงเช้าๆ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ อันนี้เริ่มแตกหน่อออกมาแล้วนะครับเนี่ย หลังจากที่ผมได้ทำการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปครับ เริ่มมีฝนตกมาแล้วครับโปรยๆแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดู กอต่อไปครับผม อันนี้ก็ เพิ่งแยกออกจากต้นแม่วันนั้นเองครับเนี่ย แตกหน่อแล้วนะครับ สวยเลยนะครับ เป็ด เข้ามากินหญ้ากิน พวกหนอนพวกอะไรนะครับ วัชพืชเริ่มมาอีกแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาถอนออกนะครับ ก็สวยเลยนะครับเนี่ย กำลังแตกเลย แตกมาแล้วขยายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ของผมขยายได้ประมาณร้อยร้อยกว่าแล้วนะครับร้อยกว่าโก ขยายไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ นี่ก็แตกมาอีกแล้วนะครับ สวยมากเลยนะครับตอนนี้ เริ่มจะอวบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับที่ผมได้การทำการ เพาะหน่อมันนะครับ หรือเอาตาของมันนะครับ มาทำการเพาะ ใส่ถุงดำนะครับ ก็เลยเอา เริ่มทำการปลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะรอดอยู่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับทำสวนฝากติดตามช่องน้านุ่นหวานเจี๊ยบด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม